มณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง จัดกิจกรรม มีแล้วแบ่งปัน ครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปี โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา มณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทาน มณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง จัดกิจกรรมดีๆ มีแล้วแบ่งปัน เนื่องในวันสำคัญ พระราชทานกำเนิด ก่อเกิดโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปี โดยได้รวมศิษย์เก่าในพื้นที่มีทั้งหมด สิบสาม นาย โดยได้กระจายเป็น สี่ สาย แจกจ่ายถุงปันสุข เพื่อช่วยคลายความลำบาก บรรเทาความทุกข์ยาก โดยได้นำอาหารกล่อง เมนูผัดกะหล่ำวุ้นเส้น ไข่ต้ม พร้อมน้ำดื่มจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชุด ไปแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชน ในพื้นที่จุดรับส่งผู้โดยสารประจำแต่ละอำเภอ สถานีรถไฟนครลำปาง และสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดลำปาง โดยกำลังพลจิตอาสาของหน่วยอาร์มี่เดลิเวอรี่ ในการนี้พลตรีอโนไทย ชัยมงคล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง และผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทาน มณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ได้นำศิษย์เก่าโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า จำนวน สิบสอง นาย กระจายเป็น สี่ สาย เข้าให้ความช่วยเหลือประชาชนที่มีความเป็นอยู่ลำบากและพิการ ด้วยการมอบถุงยังชีพปันสุขในพื้นที่อำเภอเมือง ได้แก่บ้านทุ่งฝาย บ้านแพะหนองแดง ตำบลทุ่งฝาย ชุมชนท่านางลอย ชุมชนประตูต้นพึ่ง ตำบลหัวเวียง และบ้านหนองปล้อง ตำบลพระบาท เพื่อน้อมรำลึก เนื่องในวันคล้ายวันพระราชทานกำเนิด โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปี ด้วยการร่วมทำความดี ช่วยเหลือประชาชน แบ่งเบาความเดือดร้อน